แพทย์เตรียมผ่าชันสูตรหาสาเหตุการตายบุ้งทะลุวังหลังญาติร้องขอแพทย์เตรียมผ่าชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตบุ้งทะลุวังหลังญาติร้องขอคาดผลออกช่วงบ่ายนี้ด้านทนายห่วงตะวันผู้ต้องขังอีกรายที่ยังอดอาหารวันที่ สิบห้า พฤษภาคม นายกฤษดางนุจรัสทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเดินทางมายังโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติกรณีการเสียชีวิตของนางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมหรือบุ้งแกนนำกลุ่มทะลุวังโดยความเคลื่อนไหวช่วงเช้าวันนี้ทีมแพทย์เตรียมผ่าชันสูตรพลิกศพนางสาวเนติพรอีกครั้งหลังญาติร้องขอทนายกฤษดางให้สัมภาษณ์ว่าหลังจากเมื่อวานนี้ สิบสี่ พฤษภาคมแพทย์ชันสูตรพลิกศพตามปวิอาญาแล้วส่วนวันนี้จะมีการผ่าชันสูตรสภหาสาเหตุการเสียชีวิตเนื่องจากเมื่อวานที่กรมราชทัณฑ์ได้มีการออกแถลงว่านางสาวเนติพรเสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลวเป็นการแถลงที่กว้างเกินไปจึงมีการปรึกษาทีมแพทย์เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต และเพื่อให้พี่น้องประชาชนหรือญาติผู้เสียชีวิตรับทราบไปพร้อมกันเช่นสภาพทางกายภาพมีบาดแผลหรือมีการถูกทำร้ายร่างกายหรือไม่มีสารพิษหรือสารตกค้างก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายหรือไม่และร่างกายมีเหตุอะไรที่ทำให้หัวใจล้มเหลวรวมไปถึงการรักษาพยาบาลในขั้นต้นที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ปฏิบัติอย่างถูกวิธีหรือไม่ ซึ่งการชันสูตรพลิกศพเมื่อวานนี้เป็นแค่การดูสภาพทางกายภาพภายนอกยังไม่ได้ตรวจดูภายในคาดว่าน่าจะใช้เวลาผ่าชันสูตรประมาณสองชั่วโมงหลังการผ่าชันสูตรเสร็จสิ้นญาติสามารถนำร่างนางสาวเนติพรไปประกอบพิธีทางศาสนาได้ส่วนการแถลงของกรมราชทัณฑ์วานนี้ สิบสี่ พฤษภาคมติดใจเรื่องใดหรือไม่ทนายกฤษดางกล่าวว่าติดใจอยู่สองข้อข้อแรกนับตั้งแต่บุ้งถูกจองจำอยู่ในเรือนจำจนมาถึงเมื่อวานที่บุ้งหมดสติแพทย์ได้มีการดำเนินการอย่างไรเพราะตนเองได้มีการร้องขอมาตลอดเวลาว่าบุ้งมีอาการไม่ดีอยากให้ออกมารักษาที่ภายนอกดีกว่าตนเองมองในฐานะผู้มีประสบการณ์ในการดูแลผู้ต้องขังในลักษณะดังกล่าวจึงเชื่อว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์อาจมีปัญหาในเรื่องของงบประมาณเครื่องไม้เครื่องมือรักษาไม่เพียงพอที่แพทย์แจ้งว่าบุ้งรับประทานตามปกติแต่ปริมาณเกลือแร่ต่ำนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรทั้งหมดจึงเป็นข้อสงสัยให้ตนเองและญาติต้องหาคำตอบที่สำคัญรัฐดูแลผู้ต้องขังที่ยังไม่ได้ถูกพิพากษาอย่างไรในอนาคตถ้าศาลตัดสินยกฟ้องแต่ผู้ต้องขังเสียชีวิตจะรับผิดชอบอย่างไร ส่วนประเด็นที่สองที่ติดใจนายกฤษดางกล่าวว่าช่วงเวลาที่บุ้งจะเสียชีวิตมีการรักษาหรือช่วยชีวิตอย่างไรเช่นการปั๊มหัวใจการเดินทางมาถึงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ใช้เวลาเท่าไหร่ข้อกังวลใจทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องต้องตอบคำถาม เพราะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนจึงอยากขอเรียกร้องผ่านสื่อให้พันตำรวจเอกทวีรักษาพยานหลักฐานการเสียชีวิตของบุ้งเมื่อวานนี้ให้ดีตนเองไม่ได้ต้องการให้ดูแลรักษาผู้ต้องขังในคดีการเมืองให้เหมือนกับอดีตนายกรัฐมนตรีแต่แค่อยากให้ถูกต้องตามหลักสิทธิมนุษยชนทนายกฤษดางยังกล่าวอีกว่าเมื่อเช้าพันตำรวจเอกทวีก็โทรหาตนเองเพื่อจะขอปรึกษาตนเองจึงบอกว่ารอให้ผลการผ่าชันสูตรศพออกมาก่อน และเพิ่งทราบว่าพันตำรวจเอกทวีก็จะเดินทางไปเยี่ยมนางสาวตะวันที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ด้วยเช่นกันเพื่อให้กำลังใจตนเองก็ไม่รู้ว่ามันสายไปหรือยังส่วนกรณีกรมราชทัณฑ์จะแถลงข่าวในวันนี้ตอน สิบเอ็ดนาฬิกาถ้าราชทัณฑ์เชิญให้ตนเอง และญาติไปก็พร้อมที่จะไปฟังด้วยผู้สื่อข่าวถามว่าเวลานี้มีผู้ต้องขังทางการเมืองอดอาหารอยู่อีกกี่คนทนายกฤษดางกล่าวว่า ยังมีอยู่สองคนแต่ไม่รู้ว่าอดในระดับไหนยังมีผู้ต้องขังทางการเมืองมีกว่า สี่สิบเจ็ด คนแต่ตอนนี้ขอโฟกัสไปที่เรื่องบุ้งทะลุวังก่อนเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นอีกทนายกฤษดางกล่าวอีกว่าในรอบกว่าสิบปีมีผู้ต้องขังทางการเมืองหลายรายที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำและเสียชีวิตด้วยสาเหตุต่างๆยกตัวอย่างเช่นคุณเจริญวัดอักษรก็เสียชีวิตอยู่ในเรือนจำชัดเจนว่ากระบวนการยุติธรรมไทยมีปัญหา